ให้เป็นได้ดังที่ตั้งใจ จะทุกทนเดียวดาย มีความสำคัญ บันดาลลูกบุญเวียนวนไปตามจิตใจนำพา
เออ
ให้เป็นไปตามต้องการ ทุกสิ่งที่แท้
นี่ครับ
ความ เปรียบเลย ชายได้ปักแรง แรงประมาณ อำนาจ ยิ่งกว่า อันเป็นไว้เป็นสายแต่ไม่มา ที่หันมาปวง จงสาธุ
บรรยากาศของวันลอยจริง ใจ ก็นี่ครับ ผมมี ชอบแบบไหนก็ซื้อเอาเลย นี่อันนี้ก็จัดสวยสวยมาก ก็จะเป็นผลงานของเด็ก มัธยมหรือไม่ก็เด็กอนุบาล สวย สวยจริงดูรายละเอียด ดูรายละเอียดแล้วก็ นี่ก็ โหนี่ไม่ต้อง นี่ดูนี่ ดูความ ครับรายละเอียด สวยเลยครับ โอ้โหสวยเลยครับ อันนี้ไม่ต้องพูดถึง มีแผงโซลาร์เซลล์ไว้ด้วยนะ ขนาดจะขึ้นขนาดดูกันรายละเอียดแล้ว แล้ว นี่ครับรายละเอียด อ๋อดูครับรายละเอียด ใช้ได้ครับต่อไปคืออันนี้เป็นรูปช้างครับ โอ้มีส้มส้มจริงด้วยนะส้มจริงส้มปลอมวะ เออ จริงไหมนะหรือปลอมมันเหมือนปลอมเลย ก็เหมือนจริงโอ้โห ดูซะก่อนครับนี่เป็นรูปช้างเลย ช้างเป็นช้าง แล้วก็มีอันนี้ครับ อันนี้ก็ โอ้ สวยสวย สวยสวย โอ้กระทงอันนี้
เดี๋ยวก็ยืนนี่เดี๋ยวก็เชิญถ่ายรูปหน่อย ถึงจะขี้เหร่
โอ้ ไว้อะไร นี่ เอออ๋อเป็นครุฑเหรอดูข้างหลังจะรู้ป่ะ เพิ่งแล้ว อ๋อ อ๋อครุฑเออ เมื่อสวยมั้ง แล้วก็นี่ โอ้โหรายละเอียดละเอียดยิบเลยเนี่ยว่ะ โหนี่มันกี่บาทแล้วเนี่ย อ๋อโอ้โห อ๋อเราว่าโอ้โห เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่อันนี้ โอ้ย สวยจริงๆ อือโอ้โห สวยจริงๆครับ กรรมการตรวจ กรรมการเอาแข่งขันกันนะครับนี่ โอ้สวยสวยสวย
สวยป่ะ
ห้ามใครสวยกว่าปูนะ
เป็นทหารนี่ต้องยึดให้ได้
ทหารต้องอยู่ตรงนี้ กรรมการมาแล้ว
สวยสวยทำได้สวยมากดูรายละเอียด ดูรายละเอียดซะก่อน
ที่จริงต้องมีการโหวตบ้างเนาะ โหวตกันแล้วก็
เขามีกรรมการอยู่ อ๋อหมายถึงว่าคนโหวตใช่ไหมถ้าคนโหวตก็ดีนะ ก็ดีแบบให้ขึ้นเวทีเลยแล้วก็ใส่เลย อันนี้ก็มีกรรมการ
แต่งตัวอยู่อ่ะครึ่งอ่ะ
ขอบคุณ
ครึ่งตัวพอครัวหนึ่งสองสาม
โอ้โหไปเลย รายละเอียดรายละเอียด อ๋อรายละเอียดนะครับ ต่อมาทีนี้ ขาว
จ้ะจ้ะ นะคะอุ้ยหอมหอมใหญ่ หอมใหญ่หอมใหญ่กินได้โอ้ใช่
นี่อันนี้ สิงห์สมุทร
ไม่ต้องเลย
อ๋อตัวแทนของโรงเรียนในสัตหีบแน่เลย โอ้โหสวยจัด สวยจัด หนุนได้ด้วยนะ ก็อันนี้ เทศบาลสัตหีบ เทศบาล รายละเอียดเลย โอ้ โหรายละเอียด รายละเอียดเลยนะครับนี่ โอ้โหนี่น่าจะของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกระทง โอ้โหนี่นะ รอบ สวยไหมครับ นี่ ลงบ้านสัตหีบ โรงเรียนบ้านสัตหีบ
แต่ถ้าเราทำเกินไว้
โอ้ ก็เป็นละอ๋อนี่ไร ไป ละบาท เรืออะไรวะ โอ้เยอะกว่าเมื่อวานอีกนี่ว่า โอ้โห เฮ้ย อ๋อคนละครึ่งเหรอ เขาผ่านไปแค่2 วันเอง อ๋อมันก็มีเวที โอ้เวทีเยอะ อ๋อมาเปิดเพลงกัน กระทงนั้นเหรอ อ๋อ นานเท่าไร ความซ้ำเหงาใจ เดินทาง มา จากเพียงมองกับสายตา ลา โอ้เปิดเองเลย เถิดน้อง เอ้ามีแล้วเว้ย
ทดสอบทดสอบ ready สอบ
ไปยมบาลไม่สงสาร ฝันเลยน้อง ไม่ งาน สงสารคนรอ ที่ผม
ถ้าคนไม่เยอะจริงนะไอ้พรถ้าคนไม่ไหลไม่รักจริงนะเรียบร้อย
ขณะนี้ก็เวลา
ทำอะไรวะ
17 นาฬิกานะครับกับ 40 นาทีนะครับเดี๋ยวเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีนะครับก็จะมีพิธีบูชากระทงนะครับก็ขอให้ ทุกท่านนะครับก็ไปฟังพระคุณเจ้านะครับได้เจริญพุทธมนต์นะครับแล้วก็มีคณะผู้บริหารนะครับของมอฐานทัพนะครับ
ของบัว
แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็เวลา 18 นาฬิกาครับเราก็จะทำพิธีบูชากระทงนะครับที่ศาลานะครับอาคารอเนกประสงค์นะครับสวนกมลชุมพรหนองตะเคียนสัตหีบนะครับ
ครับ ครับ
ก็ขอได้เชิญทุกท่านนะครับก็ ไปร่วมพระพุทธเจ้ากันนะครับ แล้วก็สถานที่แห่งนี้นะครับเราก็จะมีภาพยนตร์นะครับหรือว่าหนังกลางแปลงนะครับจากมินิไนท์โชว์นะครับ
โอ้หนังกลาง
สำนักงานก็อยู่ที่ PRM นะครับเป็นสถานที่บำบัดนะครับแข้งขาไม่ดีปรึกษาหารือได้นะครับ PRN นะครับ คลินิกนะครับก็อยู่ตรงกิโล2นะครับหลังเซเว่นนะครับกิโลเมตรที่2ปวดแข้งปวดขาปวดเอวนะครับเกี่ยวกับไขข้อก็ไปปรึกษาหารือกันได้นะครับ RPM นะครับวันนี้ก็จัดภาพยนตร์มาฉายกันนะครับระบบดิจิตอลนะครับ แสงสีเสียงแจ่มชัดนะครับเรามีรถแห่บริการด้วยนะครับ งานบริการต่างๆนะครับก็ไปปรึกษาหารือกันได้นะครับงานกฐินกินเจนะครับต้องการภาพยนตร์ก็ปรึกษาหารือได้นะครับ Midnight Show นะครับหรือว่า RPM คลินิกนะครับ ก็อยู่ที่กิโล2นะครับหลังเซเว่นนะครับหากันได้ครับเป็นราคาหลังใหญ่เลยทีเดียวนะครับมีปัญหาแข้งขาไม่ดีนะครับหรือว่าเอวเคสนะครับ ข้อเสื่อมนะครับก็ไปใช้บริการกันได้นะครับ สถานที่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะมีดนตรีนะครับจากนักเรียนนะครับโรงเรียนสิงห์สมุทรนะครับ2จุดบริเวณนี้นะครับก็มาใช้บริการกันได้นะครับสั่งอาหารการกินนะครับก็มานั่งกันได้นะครับเครื่องดื่มเย็นๆนะครับก็มาใช้พื้นที่นี้ได้นะครับเราขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีเลยนะครับ แล้วก็ ฝั่งโน้นนะครับ ไขข้อไม่ดีใช่ไหมก็ไปปรึกษาหารือได้เลยนะครับ RPM นะครับ <laughs> ผมว่ามันเกิดจากสาเหตุอื่นผมมองแล้ว อย่ายกขายกแข้งเยอะนะครับพยายามแอบแอบกันหน่อยนะครับอย่าโยกย้ายโยกฝาเยอะนะครับแล้วก็บอกขาไม่ดีนะครับไปปรึกษาได้เลยนะครับมีคณะคุณหมอคุณน่ะเขาดูแลที่อยู่นะครับ RPM นะครับ หรือว่า Midnight Show นะครับก็มาใช้